เหยื่อตกปลาอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ อาหารหมานะครับ อาหารสุนัขนะครับ สามมิกนะครับ ตัวนี้นะครับ สามมิก เป็นอาหารสุนัขโตนะครับ กระสอบละ 800 บาทนะครับ ก็มีแยกขายเป็นกิโลนะครับ เม็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูเม็ดเขาก่อน เนี่ยครับ มันดีตรงไหนนะครับ มันดีตรงที่ว่ามันมีจะเป็นเนื้อสัตว์ มีตับนะครับ แล้วก็มีเป็นผักนะครับ เนี่ยครับ เม็ดสีเขียวก็จะเป็นผักนะครับ มันจะมีอยู่สามอย่างเลยนะครับ มันคือมันครบนะครับ เวลาเราไปตกปลาก็ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรนะครับ ในนี้นะครับ หรือว่าท่านที่จะเอาไปเสริมกับรำหรือว่าขนมปังก็ดีนะครับ ตัวนี้ใช้วิธีป่นนะครับ บดหรือปั่นนะครับ ให้ละเอียดนะครับ บดก็ได้ปั่นก็ได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตำนะครับ ใครที่มีเครื่องปั่นก็เอาไปปั่นนะครับ หรือใครที่ไม่มีเครื่องปั่นจะบดเอาก็ได้นะครับ ใช้ขวดนะครับ เอาวางกับพื้นนะครับ ใช้ก้นขวดกระเทาะให้แตกแล้วค่อยเอาขวดกลิ้งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือตำนะครับ ก็ง่ายสุดถ้ามีครกก็ตำมาเลยนะครับ มาตอนนี้ผมให้ดูเป็นแบบแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำไว้ประมาณ 3 นาทีนะครับ ก็จะเริ่มบีบได้นะครับ จะเริ่มนิ่มนะครับ ก็ยังไม่ถือว่านิ่มมากนะครับ แต่ให้ดีก็สัก 5 นาทีนะครับ แช่น้ำไว้สัก 5 นาทีเนี่ยมันเริ่มละลายแล้วนะครับ แช่น้ำไว้สัก 5 นาทีนะครับ ใส่น้ำเยอะๆเลยนะครับ 5 นาทีแล้วค่อยรินน้ำออก รินน้ำทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ผึ่งไว้นะครับ เนื้อมันจะนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอามาคั้นนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ก็มาดูแบบตำนะครับ ตำอย่าใส่เยอะนะครับ มันตำยากนะครับ เม็ดมันแข็งหน่อยนะครับ ก็ตำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะละเอียดนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าเกิดเราไปตกแบบตะกร้อนะครับ ก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ มันมีข้อดีตรงที่หนึ่งมันมันนะครับ มีความมันนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ มันมันแล้วเหยื่อมันจะแตกตัวง่ายนะครับ แต่เวลาเราตำเราจะรู้สึกว่า ถ้าเม็ดมันแตกหมดแล้วมันจะยังเหลือเม็ดก้อนที่มันเม็ดประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณเท่าเม็ดข้าวสาร เท่าเม็ดข้าวปลายครับ เท่าปลายข้าวที่มันแตกนะครับ เวลาเราไปปั้นตีตะกร้อมันก็จะแตกตัวได้ง่ายนะครับ ปลาก็จะเข้าเร็วนะครับ อันนี้ผมไม่เอาเยอะนะครับ เอาแค่ที่ตำพอ ไปดูตอนตำเสร็จ เนี่ยผมจะให้ดู เนี่ยครับ จะตำเม็ดประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเม็ดที่มัน เนี่ยครับ ยังเป็นเม็ดใหญ่อยู่นะครับ เวลาเราตี มันก็จะแตกตัวได้เร็วนะครับ ปลาก็จะเข้ากินได้เร็วนะครับ นี่ครับ ข้อดีก็คือปลาเวลาปลามันยังมีเม็ดใหญ่อยู่ เวลาปลามันเข้ากินมันจะดูดแรงนะครับ ดูดแรงแล้วทำให้เม็ดโฟมที่เราเกี่ยวกับตัวเบ็ดมันเข้าปากปลาได้เร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำปั้นตกแบบตะกร้อได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าจะเอาไปตกแบบเม็ดเดียวนะครับ ตกชิงหลิว ตกสปิวนะครับ ก็แนะนำให้ตำละเอียดกว่านี้นะครับตำละเอียดกว่านี้ เวลาปั้นก็จะติดกับตัวเบ็ดดี แล้วก็เวลาปลาดูดก็จะละลายเร็วนะครับ จะดูดเข้าปากปลาได้เร็วนะครับ ก็ครบ 5 นาทีเดี๋ยวมาเทน้ำทิ้งนะครับ รินน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับ รินทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็เอาไปผึ่งไว้นะครับ เอาไปผึ่งไว้ เนี่ย มันจะยังไม่เข้าข้างในเท่าไหร่นะครับ 5 นาทีเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราแช่ไปนานกว่านี้จนมันละลายถึงข้างในมันก็จะปั้นยากนะครับ มันจะเหลวเกินครับ 5 นาทีพอดีนะครับ แล้วก็เอาปล่อยทิ้งไว้ให้เซตตัวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ให้มันเริ่มซึมเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปั้นได้ง่ายนะครับ แต่อย่าแช่ไว้เลยนะครับ ถ้าแช่ไว้เลยมันจะเละเกินนะครับ รินน้ำออกแล้วก็ผึ่งไว้นะครับ หมายที่จะมาตกวันนี้นะครับ ก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ยาวไปนะครับ เป็นคลองนะครับ ก็ผมอ่อยไปแล้วกำหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเลย ตกตรงหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ วันนี้จะมาตกแบบตะกร้อนะครับ ตกแบบตะกร้อ ตะกร้อก็จะเป็นตะกร้อแบบนี้ครับ ผมจะใส่หัวท้าย 2 ตัวพอนะครับ แล้วก็เม็ดโฟมเนี่ยผมใส่เม็ดเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตีไกลอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ตีไกลมันก็ไม่แตกนะครับ ถ้าเราตีไกลนะครับ มีโอกาสที่เม็ดโฟมอาจจะหลุดออกจากตัวเบ็ด เราก็ต้องใส่เผื่อไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ได้ตีครับ เราหย่อนใกล้ๆ หน้าใกล้ๆ ยังไงไม่มีโอกาสหลุดได้อยู่แล้วนะครับ ตัวเบ็ดผมใช้เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ วันนี้เน้นปลาใหญ่ครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าได้ตัวเล็กไม่เอานะครับ ตัวนี้ ตัวเบ็ดเบอร์ 9 นะครับ นี่ครับ เหยื่อก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้เหนียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผงมากนะครับดู เวลาปั้นจะปั้นติดแล้วเวลากดนะครับ จะกดง่ายนะครับ จะแตกง่าย เดี๋ยวเวลาตีลงไปมันแป๊บเดียวเหยื่อมันแตกนะครับ ถ้าปลามันเข้าแล้วมันก็จะมาลุมดูดกินนะครับ ปั้นให้แน่นได้เลย เดี๋ยวเวลาลงไปในน้ำมันจะ แตกออกเองครับ เราสามารถปั้นแน่นๆได้ นะครับ แล้วก็จิกเข้าไปหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยวันนี้ผมไม่ได้ตกไกลครับปล่อยใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวลองดู จะมีตัวเข้ากินไหม ตะกั่วก็ไม่ได้ใส่เลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ตกไกลครับ แล้วก็น้ำไม่ไหล เป็นตะกร้อเพียวๆเลยครับ ไปแล้วครับอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย โดนของใหญ่ครับทุกคน ตายแล้ว แล้วสายก็เล็กเลยนะครับ โอ้โหออกอย่างเดียวเลย แล้วรกด้วยนะครับนี่ผัก ผักบุ้งผักกระเฉดเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าไปถึงไหนนะครับ แล้วคันอ่อนด้วยนะครับ มาแล้วครับทุกคน โอ้ ปลาอะไร ปลาอะไร ลุ้นครับ ลุ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ กล้อง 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 อยู่คนเดียวนะครับ ลำบากหน่อย แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ปลาจาระเม็ดครับ ปลาจาระเม็ดครับ เอายังไง ขาด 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 กลัวมันขาดนะครับ เพราะว่าฟันมันคมมาก จาระเม็ดเลย ลุก มาแล้วครับ อุ๊ย ขาด ขาด พอดี มาแล้วครับ นี่ครับ ปลาจาระเม็ดนะครับ สายขาดพอดีนะครับ เนี่ย ขาดติดอยู่ปากเลยครับ เพราะว่าฟันมันคมมาก ดูในปาก เห็นตะขอเบ็ดมุมปาก นี่ครับ มุมปากตรง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตะขอเบ็ดอยู่ในปากเลยครับ ดีมันไม่ขาดตอนแรกนะครับ โอ้ เอาให้ดูครับ เทียบกับมือ เนี่ยครับ เนี่ยดู ไซส์สวยครับ ตัวใหญ่เลยครับ สุดยอดครับ เหยื่ออาหารหมานะครับ สามมิกนะครับ ได้ผลจริงครับ เนี่ยครับ ได้จาระเม็ดมาตัวหนึ่งนะครับ สุดยอดครับ